สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับเครือนี้จ้ะ เครือ ต้นกระเทียมเถาเนาะจ้ะ เผอิญมาบ้านพี่สาวก็เลยเพิ่นปลูกไว้ก็เลยแวะถ่ายแล้วก็ หาสรรพคุณมาให้พี่น้อง ได้รับได้ฟังได้ชมเรื่องเล่าวคือเก่าละจ้ะ ดอกเพิ่นนี่งามนะจ๊ะส่วน ใหญ่ทั้งต่างประเทศเพิ่นหรือว่า บ่แม่นแต่ต่างประเทศดอกค่ะแต่ว่าของประเทศไทยนี่ก็มีคือกันเขาปลูกเป็นซุ้มเป็นไม้ประดับสวยงามจ้ะสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีเพิ่นว่าจ้ะ สำหรับประโยชน์สรรพคุณเพิ่นก็มี หลายอยู่จ้ะ เพิ่นใส่ได้ทั้งรากทั้งใบ เพิ่นว่าแล้วก็ยอดอ่อนนี่ยังนำมา กินกับน้ำพริกเพิ่นว่าแต่ก็บ่เคยกินเนาะจ้ะ ถามเอื้อยเพิ่นละเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นปลูกไว้ประดับเพิ่นว่า เพิ่นบ่เลยเพิ่นบ่ได้รู้สรรพคุณทางยาเนาะว่าเป็นสมุนไพรเนาะจ้ะ เพิ่นเห็นดอกมันงามเพิ่นก็เอามาปลูกเพิ่นว่า ซื้อมาปลูกเพิ่นว่า สำหรับ สรรพคุณทางยาเพิ่นรากและใบ ก็ใช้บรรเทาอาการปวด แก้ไข้หวัดแก้เจ็บคอ รักษาอาการปวดตามคอและไขข้ออักเสบเพิ่นว่า สรรพคุณเพิ่นแต่ว่าถ้าเป็นสรรพคุณของกระเทียมเฮาธรรมดานี่มากมายหลายเด้อจ้ะเดี๋ยวจะเอาสรรพคุณของกระเทียม ของ ที่เป็นหัวเป็นกีบน่ะเนาะจ้ะกระเทียมธรรมดาน่ะจ้ะเอามาให้ เอามาเล่าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งแต่อันนี้เป็นกระเทียมเถาสรรพคุณเพิ่นก็ไม่มากเท่ากับกระเทียมธรรมดานะคะ ส่วนมากเพิ่นปลูกเป็นไม้ประดับพอสีสันเพิ่นสดสวยงดงามแห้งจ้ะ ถูกใจคนไทยหลายคือเก่า <laughs> วัตสีออกม่วงมักโลดจ้ะ <laughs> กามาพ่อ กาเพิ่นว่าอัน สรรพคุณนะก็บอกไปแล้วเนาะจ้ะทั้งรากทั้งใบใส่ได้ เป็นยาแก้ไข้หวัดอย่างดีค่ะ แก้เจ็บคอพร้อมเพิ่นว่า สำหรับสมุนไพรทุกอย่างเนาะจ้ะที่ทางช่องนำมาเสนอก็เพื่อให้พี่น้องได้รับทราบถึงสรรพคุณเพิ่น และไผที่ใส่หรือ เอามานำมาใส่เป็นประโยชน์ก็ต้องไปศึกษาอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะถามผู้รู้ถามแพทย์แผนไทยแผนโบราณ และก็ ผู้ที่เพิ่นเคยใส่ผู้เฒ่าผู้แก่ล่ะค่ะ ก่อนสินำมาใส่ก็ให้ศึกษาก่อนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปเนาะจ้าเพราะว่าต้องไปศึกษาไปหาข้อมูลมาพบเจอสิ่งใดก็ค้นคว้าพอสมควรจ้ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เขามาเมืองก็ได้นำไปเป็นความรู้ แล้วก็ ใส่ศึกษาต่อยอดเพื่อที่จะนำไปใส่เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ